สวัสดีค่ะลูกค้า เดี๋ยวมารีวิวรถให้ลูกค้าดูก่อนนะคะกำลังจะส่งมอบรถนะคะ FORTUNER GR Sport สีขาวมุกนะคะแป๊บนึงนะ นี่วันนี้ ขออนุญาตเป็นอาหมวยนะคะ1วันนะคะปากไม่แดงไม่มีแรงรีวิวค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะรถนะคะได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเวลาเลิก9โมงนะคะคุณลูกค้าก็จะรับรถนะคะ FORTUNER GR Sport นะคะ สีขาวมุกนะคะหลังคาดำนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะมีสัญลักษณ์ GR นะคะด้านหน้าตรงนี้นะคะลูกค้า ตรงกระจังหน้านะคะรังผึ้งของเราเลยนะคะแล้วก็มีล้อแม็กขอบ20นะคะเป็นแม็กอัลลอยแบบนี้นะคะมีคาลิเปอร์สีแดงนะคะสวยเด่นแบบนี้เลยนะคะลูกค้า โอเค แล้วถัดไปด้านในนะคะพอดีว่าคุณลูกค้าท่านนี้นะคะแถมของแถมนะคะเป็นนี่เลยสายคาด belt นะคะที่ดาด้าจัดให้นะคะ2คู่กันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ด้านในนะคะเป็นเบาะหนังสังตรงนี้จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะคะสลับหนังกลับนะคะหนังกลับคืออะไรหนังกลับคือหนังนี่แหละแต่ใช้ด้านในนะคะเป็นเจาะรูแบบนี้นะคะลูกค้า มันก็จะให้ความนุ่มมากเลยนะคะเวลาเอามือสัมผัสนะคะแล้วก็คอนโซลนะคะพวงมาลัย หุ้มหนังนะคะเดินด้ายสีแดงนะคะแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงห้องโดยสารได้เลยค่ะลูกค้า อันนี้คือเตรียมพร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะคะเหลือรอขับไปจอดที่ลานส่งมอบนะคะเดี๋ยวลูกค้ามาจ่ายตังค์ก็เรียบร้อยจ้า โอเค ด้านหลังนะคะ จริงๆมันมี Kick Activate นะคะลูกค้าแต่มันต้องล็อกรถ 100% นะคะแล้วก็ใช้เท้าเตะนะคะด้านหลังน้องดาด้าพี่พานุเดชยังคงไม่ได้ใช้นะคะก็เลยยังไม่ได้แกะถุงที่ห่อเบาะข้างหลังนะคะรถคันนี้นะคะสามารถนั่งได้ถึง7ที่นั่งเลยนะคะลูกค้า เรียบร้อยค่ะด้านหลังนะคะเป็น FORTUNER GR Sport นะคะเครื่อง 2008 ขับ 4 นะคะลูกค้าท่านใดนะคะมีโครงการที่จะใช้รถนะคะสามารถทักสอบถามเซลล์ดาด้าโตโยต้าสุดปังได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะที่นี่นะคะบอกเลยว่าเรามีรถให้ลูกค้านะคะเยอะมากที่ไหนไม่มีรถที่นี่เรามีรถให้นะคะลูกค้า เดี๋ยวอีก ประมาณ9โมงนะคะก็จะขับไปที่ลานส่งมอบเนาะลูกค้ามีฤกษ์รับรถนะคะ โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะ
เมื่อพี่พานุเดชนะคะได้เซ็นเอกสาร ยอมรับทรัพย์สินและหนี้สินเรียบร้อยแล้วนะคะ เซลดาด้าก็ได้ให้พี่พานุเดชนะคะบอกแม่ย่านางนะคะเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับการรับส่งมอบรถในครั้งนี้ค่ะ
ได้รถคันนี้ไปก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ พี่ชายมาจากที่พบพระเลยวันนี้ <laughs> หล่อด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ เห็นหมานๆนะพี่นะ ขอบคุณค่ะ รวยๆนะคะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รัก กันสบาย รักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง过新年发大财，穿新衣，我戴新帽。过新年发大财，你见到我，我见到你，恭喜发财。ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆ รักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย รักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆ
ขอบคุณค่ะ รวยๆนะคะ
ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย รักเธอเกินใคร
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยค่ะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆ รักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮงร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆ รักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง